มาถึงเรื่องแรกของเบรกนี้เป็นเรื่องของคนไข้กับหมอ เรื่องนี้ไปดูการถอนที่ผลลัพธ์ยากแท้อย่างถึง
ชื่อนางสาวพิญญานพคุณ ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ประจำโรงพยาบาลบางจากค่ะ มีคนไข้ถอนฟัน
คุณยายไปถอนฟันมาเลือดไหลไม่หยุดกำลังโกรธหมออยู่เลย
โอ้ยหมอนี่เรื่องถอนฟันข้าเจ็บเลือดไหลไม่หยุดเลยอ่ะ
ก็แม่ปากจัดไปด่าเขาสิเขาถึงถอนแม่ไม่ดีแบบเนี้ย
เดี๋ยวข้าจะกลับไปหามันใหม่ให้มันรักษาอีกที
ถ้าแม่กลับไปหาหมอใหม่แม่ต้องพูดให้เพราะเพราะ
ฮะให้พูดเพราะ
ใช่แม่ต้องพูดให้เพราะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ
เหรอ
เออก็ใช่แหมใครๆเขาก็อยากฟังคนพูดเพราะเพราะทั้งนั้นแหละเอาไปยาย
เอายายเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่หมอถอนฟันให้หม่อมฉันไปอ่ะพระโลหิตหม่อมฉันน่ะไม่หยุดไหลเลยเพคะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเพราะว่าเพราะอะไรถึงพูดขนาดนี้ยาย
อะไรนะยาย
ตั้งแต่หมอถอนฟันหม่อมฉันไปอ่ะพระโลหิตหม่อมฉันน่ะไม่เคยหยุดไหลเลยเพคะ
เอาเอาเข้าไปเอา
ยาย เอาพระทนกดพระทน
ฟันกดฟัน
เอาผ้าชิวหาควานดูพระโลหิตก็ไม่ได้หยุดไหลเลยเพคะ
โอ้โหเอาลิ้นควานเลือดก็ไม่หยุดว่างั้นว้าย
หม่อมฉันเนี่ยได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเหลือขนานับเหลือจะประมาณไม่ได้
เจ็บมากว่างั้นโอ้ยยาย
หมอพระโอษฐ์อ้าเพคะ
หุบเลย โอ้ยรักษาเลยหมอฟันเนี่ยไว้ทีหลังรักษาโรคประสาทให้หายขาดก่อนดีไหมเออพยักค่ะไว้
ถอนไปแล้วพระโลหิตไม่หยุดไหลคำพูดของแกแต่ละอย่างใช้คำราชาศัพท์ทั้งนั้นเลย
เจอคนไข้มามุกนี้ คุณหมอออกแขกสู้เลย
ขอขอบคุณคุณอภิญญานพคุณผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบางจากเจ้าของเรื่องยายพูดลิเกกับหมอ